แล้ว ขึ้นมาเป็นพลายเริ่มเดี๋ยว2 ทุ่มมันลงอีกทุกคนรอ2 ทุ่ม ขอสัก100บ้านนะวันนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ400กว่าท่าน ปาดอิ่ม ไม่ว่าต่ออิ่มอิ่มไม่เหลือ แต่ว่าก็อยากกินแบบต้มไอ้นี่หมูไง ก็ชิ้นใหญ่เด้อเท่า
เจ้าไปกินมันหน่อยตัวเนาะ
พ่อก็อยากกินปอดมันน่ะมันบ่มีอ่ะ
บ่กินหน่อยบ่แซ่บซ้ำตัวนี้
แซ่บ อยากกินอ่ะ นี่เจ้าจะเอามือเจ้าโคเล่ขี้เดียด
เจ้าไปหยิบไป
ข้อแม่หลายค่ะพี่น้อง
กันยาก
ฮะ ชุ่มขนมงคลปุ๋ยดีดีป่ะ
อืม
อย่าไปบ่ายมา มันจะ ขอบคุณค่ะรับกาแฟแล้ว10 กระสอบขอบคุณค่ะ เห็นบ่หลังเขาบอกว่าเปิดอะไรกับบ่รู้ว่าเขาไปใส่เห็นไหม เขาไปมิกไปเมีย เขาเป็นเขาที่เสิร์ฟรูปแบบไหน ถาเบิ้ง ถ้าเป็นเจ้าจะเสิร์ฟรูปไหนเอาเถอะ
อยากส่งยัง
เวทบาปลูกแล้ว บอกใครเนี่ย โรงแรมมูก็พี่ไม่มูที่เป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ย มันไปพักโรงแรมมู ลูกเจ้าของโรงแรม ลงสตอรี่แล้วใครลง ใครลงใครลง พี่ๆลง พักหลังยูกิไม่ค่อยลงสตอรี่แต่ว่าจะแท็กกัน ส่วนมากจะเป็นผู้ชายลง เพราะเมื่อก่อนผู้หญิงจะลงฉ่ำก็จะโดนด่าว่าแบบคิดอยู่ฝ่ายเดียวนู่นนี่นั่น ก็เลยปล่อยให้แต่ผู้ชายลงช่วงนี้ ขอคือไปลงสตอรี่เกี่ยวกับผัวเลยเจ้าลงสตอรี่เกี่ยวกับข่อยในบ่เนี่ย
โอ้
มึงทำหาอะไรสักอย่างไหมในบ้านฟ้ามึงน่ะ อ้วน
ผมก็เคยพบเลย
ลงเป็นสตอรี่เป็นบ่ ไม่ได้ข่อยเด้ที่ลงทุกมือข่อยก็ลงเกี่ยวกับความสวยของตัวเองหรือลงเกี่ยวกับเรื่องเล่าของลูกช่วงนี้มันมีรูปคู่เขาก็เลยบ่ค่อยลงให้พวกเจ้าเบิ่ง เพราะข่อยปากเปียกกับพวกมันหลายข่อยก็คัน ไปพัทยาค่ะไปเที่ยว คึดได้เฮ้ยพี่ว่าจะพาน้องไปพัทยาว่าสันเอาว่าจะมอไซค์ไม่ค่ะเอารถเก๋งค่ะเลยว่าสิ เดี๋ยวขึ้นไปบอกน้องก่อนสันน้องอาบน้ำ เดี๋ยวนั้นอีนั่นหิวกระเป๋าตะลิงตะลิงมาซื้อไปไหนพัทยาว่าสัน น้องยูโรแม่น่าจะถึงแล้ว เหรอ ขับรถไว้เติบตัวนี้ ลงคุยหัวลงเดียว
จะ
เขาก็จะเที่ยวช่ำๆเขาว่า พาแฟนไปแบบพักผ่อน ค่ะ ดีเนาะ เห็นพีพีครึ่งเดียว <laughs> ลงหาอย่างลงครึ่งเดียว ทำไมเหรอใส่เสื้อว่ายน้ำมันลงได้ครึ่งเดียวมันก็จะดูเป็นน้อยไปนะ หิ้วกระเป๋าแม่สอนคือ ใครติดอายนิดนึง ไปบอกเขาทายเต็มๆสู้ลงรูปคู่ให้ตูเบิ่งแนวว่าเสียตอนที่สู้ไหวน้ำก็ได้วะสิ <laughs> สู้เฮ็ดหยังก็ได้กูอยากเบิ่งว่าเสีย อยู่ห้างแม่ กำลังกินข้าวแม่ ก็น่าจะแวะกินข้าวมั้งไม่ได้หอดดอก เขาไปเรื่อยๆเขาไปถึงเขาก็ไปนอนอย่างเดียวไหมเนาะ ไม่ได้ทำอะไรไหม
ทำเนาะบ่ทำยังไง
ไม่เฮ็ดดอก
บ่ทำบ่ไปทำแม่งเนาะ
<laughs> ถ้าไปได้เฮ็ดบ่ไปเด้อว่าติกับผู้สาวเด้อว่าติ
อืม
บ่ล่ะ ไปเห็นห้องค่าดอกแม่ยาเขาย่านแบบแพงเขาก็บ่ไปเฮ็ดหยังดอกพี่ เอ้ยสู ก็แล้วแต่เขาถั่ว
เสียเวลาลูก
มาแต่ งเอากันแล้วกันแม่ย่า
เสียเวลาลูกข่อย
เว้าเท่านี้แหละว่าจบเท่านี้แหละ
เสียเวลาลูกข่อยเด้ออย่าไปอีก
ถึงเวลาเขาสิห้องปากม่วนติวสิได้บ่ละยายคือไปน้ำเขาง่ายเถอะ ที่ทำเท่านั้นทันตัวได้บ่ได้ก็สร้างหัวปวดมันเถอะ แต่มันอยู่ดีไม่แห้งบ่ทะเลาะบ่แวงกัน
เสียเวลาลูกข่อย
คันอยู่ดีบ่มีแห้งนี่ก็นั่งกินนั่งกินนั่งบิ้วอารมณ์อยู่นี่ครับจบข่าว กินได้เหรอ พอแล้ว เพราะเราใหญ่มันกินหลายมันอ้วนละหมาเจ้ามันเกินชีวาว่าแล้ว เอามาปักตะกร้าดีกว่ามา ตะกร้าที่หนึ่งซูโม่ ตะกร้าที่สอง มิโชชุบตะกร้าที่สามนัตโตะตะกร้าที่สี่ เด็กหญิงด้ง เด็กชายอุด้ง จะกลายเป็นเด็กหญิงแล้วค่ะกรีดกรีดกรีด
บ่ม่วนซื่อเนาะลูก
ใช่ไหม แม่เลิศแม่พ่อตุ่มกระได อยู่เทอร์มินอลพัทยาป่ะ ยังไม่อุ้มแทบดีเลย โอ้ยจะสิวางเลยเหรอข่อยตามสบาย เขาอยู่ที่เฮ็ดเขาสิเฮ็ดเขาก็เฮ็ดอยู่ใส่ก็ได้ดอกเขาก็อยู่กันทุกมืออยู่แม่ดองเตรียมไปไหนนี่ นี่หาค่าดองไวๆเด้อ หามาลวด ข่อยเสียเปรียบหลายแล้ว เอาเท่าใดดี
เสียเปรียบยัง
เอาเท่าใดดี
เสียเปรียบของไหนเดือน
เสียเปรียบเนาะ ลูกเขาเป็นฝ่ายยิ่ง
โอ้ย
สิเขามาผู้หยิบผู้ย่ำเล่นๆบ่ได้เด้
หน่อย ไม่เสียเปรียบกันเลยเดือนไม่ได้เปรียบ
เจ้าเป็นหยัง ได้เปรียบแบบไหน ข่อยบ่เคยได้เปรียบเจ้าจะเสียข่อยมีแต่เสีย
เจ้าน่ะได้เปรียบ
ได้เปรียบตรงไหน
คอยอุดรูรั่วของเจ้าอ่ะ
ให้เขาอุดรู้รวยให้ลูกว่ะอุ้ยบอกหามึง
เออ
ฟ้าอย่ามาปีนไปเลยลูกบอกเห็นบ่มันก็บ่อยู่ซื่อเลย ย่านเสียเปรียบกับจับตอนก็บอกฟ้าเลย
เอาออก
เอาออกแล้วมันนี่เลียบ่เลีย เขาบอกว่าให้เอาไว้กับมือ
สามเนี่ย
สามมื้อจะได้ไม่กินข้าวกินน้ำเลย
เอา
เขากลัวหนูเลียแผลลูก หนูก็นอนกับมันนี่แหละ อย่าคิดว่ามันเป็นอุปสรรคถ้าเป็นอีมีนี่ให้เลยเนี่ย
อืม
จิ้มได้เลยค่ะเอา ช็อตมากพ่อท่าน หมูน้อยสองตัวนะ ตอนนี้ลำไยเล่นอยู่พัทยาค่ะ ปัดไป53บ้านแล้ว เขาก็จะไปหาเที่ยวหากินหาม่วน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาได้เลยพวกครีมพวกอะไรก็มีนะคะแต่ว่ามันมี flash sale ไหม มันเมื่อกี้ลดไป 20% รอเบิงรอเบิง ตะกร้าที่9ครีมหน้าใสนั้นไล่ขึ้นมาจากตะกร้าที่9เลย มิแต่ที่แปรงฟันแล้วก็นอนเลยเนี่ยได้ที่ละ อิ่มพอ ไป50กว่าบ้านแล้วนะคะ สวัสดีแม่อำไพค่ะสวัสดีค่ะ ว้าวจะแสนใจไหมนี่เราน่าจะแสนใจอยู่นะ โอ้ตีนข่อยคือบ่เศร้าเฮ้อพ่อ
อืม
มันเป็นบ่เศร้าไหม มันยังเจ็บอยู่บ่เศร้าจริง เจ็บไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรออักเสบอยู่ข้างในเรื่อยๆใช่ไหม ว่ากันไปว่าสิเพศเล็บอีกกะย่าน มันหนักหน่วง มันบวมไม่หายมันบวมหายอยู่แต่ว่า มันไอ้นั่นมันยังเจ็บอยู่ นานแล้วนะ2 สัปดาห์แล้วอะ ตั้งแต่วันที่20กว่าเนี่ย มันมีอะไรกินมีผลไม้กินไหมเนี่ย กินแล้วสวัสดีค่ะย่าวันคนหน้าคนน่านเจ้าสวัสดีเจ้า กินอีกวะเนี่ยเราจะได้เก็บ
มา
เสียดายผัดเปรี้ยวหวาน เสียดายแตงนะ ในตู้เย็นไว้ วันนี้เราเน้นที่โปรตีนอย่างเดียว ขอบคุณค่ะแม่กุ้งช่วงนี้นอนเร็วเมื่อคืนก็นอน 5-6 ทุ่ม นอนหลับบ้าบู่ข่อยเป็นห่วงลูก แต่พรุ่งนี้ต้องมา พ่อค่อยนัดหมอให้5 โมงวันนี้ ไปเที่ยวก่อน ไม่มาพรุ่งนี้พ่อจะตุ้มตาม
ห้องเขาตามกัน เอาแล้ว
เพราะว่าเบิ่งดูไผเป็นหยัง คือกีด
หยอกกัน
ไผกับไผ
มาเบิ่งเอาไหม
บ่อูนาดกบ่ เป็นบ่
มันว่าหยอกกันหรือเลี้ยวไหม
บ่ได้มันต้องอธิบายว่าไผหยอกไผจะได้เคลียร์ อูนาดงบ่ คืออันนี้มันหลายเกิน ผลไม้ที่กิน อุด้งเหรอครับ เก็บแม่เสียวเออ
ใช่ไหม
เก็บถ้วย
โอ้เดี๋ยวเก็บ เนี่ยตัวลงอะไรอย่างเงี้ย
บ่ละ เสียวเออ อย่ามากวนพ่อ เห็นบอกเขาเจ็บเขาอะไรเหรอมันก็ไรหน้าโตดิเดี๋ยวทั้งนี้หน้าโตหนาคือมัน
อืม
เบิ้ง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 ลูกมะ พ่อบ่ ลูกมันเห็นหนาอ้า
อืม
ปากกันยืนขึ้น หนูมาถามพ่อเฉยๆพ่อไล่หนูทำไม ที่ไอ้ ซูโม่รักมันจะตายเนาะ นัดโตน่ะหน้าเหมือนพ่อไหม เหมือนเลยแหละนึกว่าไอ้อูฟ่านั่นแหละมองไกลๆนึกว่ายูฟ่า พ่อเบิ่ง อย่าฟ้า บอกฟ้าอย่าไปหาเจ้า
นะ
ไปเอานั้น พาแม่มานอนน้ำพ่อ
อ่า
บ่นัดตัวบ่ไปบ่ไปอีพ่อเฮ็ดหมันอีพ่อเจ็บ พ่อเจ็บพ่อเจ็บ มันจะห่วงพ่อมันน่ะแหละ
อืม
พ่อกูก็บ่เรียกกูว่าติบ่ พ่อไม่สบายอยู่พ่อไม่สบายฟังพ่อไม่สบาย พ่อเจ็บอยู่พ่อเจ็บอยู่ครับ พ่อเจ็บอยู่เดี๋ยวฟังยายก่อนพ่อหนูเจ็บอยู่ เขานอนด้วยไม่ได้นอนด้วยนอนกับโม่ไม่ได้วันนี้ นะนัดตุต้องนอนกับแม่นอนกับแม่มิ ไม่ต้องไปกวนอีพ่อนะ ฟังก่อน มันเอาลูกเดี๋ยวลูกนอนน้ำดีเดี๋ยวฝาก3 ตัว 4 ตัวมันเอาเบิด เดี๋ยววันนี้พ่อเจ็บแล้วหนูนอนกับใครวันนี้ ยายอีมีมันเอาลูกเดี๋ยวเอือมือนี่ พ่อหนูเจ็บพ่อหนูเจ็บ อันนั้นนะจุ๊บจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บไป โอ้ยเนาะ โอ้จะคว่ำขึ้นมาครับบ้าง พอ แม่อุ้มพักผ่อนเยอะๆขอบคุณค่ะแม่กุ้ง ขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาเลยขอบคุณนะคะ มา หายายไหม อาบน้ำเลยคือว่าเป็นแต่สร้างแต่ละกันอยู่ทีวี
อืม
อ้วนเจ้ายังมันกินเกินนะอ้วนนะ
มันอ้วนตัวดิ
เดี๋ยวเขาจะไม่กินอาหารหมาพอแล้ว
อืม พอแล้ว
เขากินอาหารเม็ดง่าย ยุมีเจ้าคือไม่ได้หาแนวตุ่มให้มันเย็นเสียมันสุขภาพก็ดี มา
ซื้อกล้วยอ่อนเลยนะกล้วยอ่อนแซ่บกล้วยหอม กินยาไหม
กล้วยหอมนี่โพแทสเซียมพวกตะคริวดีกว่า
อืม
นอนหลับง่ายกว่าด้วย กินกล้วยก่อนนอน ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น ทุกคนชอบหน้าตัวเองตอนทาครีมมาก ทาแล้วนะคะเนี่ยเห็นปะ หน้าสวยได้เนี่ยทาครีมก่อนนอนเหรอ ล้างหน้าแล้วก็ทาครีมแล้ว ได้รับกาแฟแล้วขอบคุณค่ะคุณหยง ทั้งอ้วนทั้งเตี้ยบอกหมัวไหมสัว พอปะ
อืม
ทั้งอ้วนทั้งเตี้ย ใหญ่เกินหมา3 เดือนไหม
นะครับนะครับ
13 ธันวานะครบ3 เดือน เกิน
มันหนาครับ